เธอจนกว่าวันที่ฟ้าของเธอสดใส
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มามามาเดี๋ยวมาด้วยกัน เอ้ย
เหนื่อยเหรอ
เหนื่อย
เหนื่อยเหรออ่านี่คือการเซิร์งแบบจวดๆนะฮะตอนนี้
จริงๆนะแถวไทยบ้านผมนะมันจะอย่างนี้เลยไปพี่ แบบมันมันเต้นแบบ
อ๋อไม่ใช่แบบที่เราเต้นกันปกติเหรอ
ไม่ใช่เขาเต้นกันวอนมากเลยอะแบบ
และ
วอน ไม่
ซึ่งซึ่งเราไม่ทำเราไม่ถนัด
ทำ
ทำ
แล้วอีกแป๊บนึงมันก็อย่างเงี้ย
สักพักหนึ่งก็นัว
ไว้น้ำเสียหลักเสียหลักเสียหลัก
ว่ายน้ำอ่าเป็นแบบว่าม่วนหน้าห้านสมัยเราอยู่ต่างจังหวัด
เขา ใช่
การเต้นแบบนี้ก็จะเต้นได้สิบนาที
<laughs> แล้วอีกแล้วที่เหลือล่ะ
วิ่งหนีฮะ
<laughs>
พอพวกจะเล่นเราแล้ว ไม่ต้องมาสะกิดเลย
อยู่ไปเลยไหมอยู่ไหมอยู่ไหม
ก็เธอผิดนัดเราอ่ะทำไมจะมาช้า
ไม่ก็มันติดธุระไปหาแฟนคลับมา
ก็เข้าใจแต่เธอก็ต้องมาหาเราไวๆสิเราก็รู้ว่าเธอก็รักแฟนคลับของเธอแต่เธอไม่รักฉันหรอก
ป่ะ
ไปไหน
ไปกินหมูกระทะกัน การง้อที่ดีที่สุดคือการพาไปกิน
แล้วหมูกระทะ
ครับ
คือเมนูที่สาวๆชื่นชอบ
ใช่ใช่ไหมชอบกันไหม ถ้าบอกไม่ชอบที่ผมแต่
ตามแฟนๆแจมชอบกินหมูกระทะไหมครับ ชอบขึ้นมาเลยนะ ผมขอ สองสามแล้วบอกว่ารักแจมหนึ่งสองสามรักแจมสุดยอดครับ
รักเหมือนกันนะ